แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์แบบพกพาหรือเป็น power box นะครับที่สามารถถอดระหว่างอินเวอร์เตอร์และก็แบตเตอรี่ออกจากกันได้ ก็ไปดูว่าอุปกรณ์ที่นำมาประกอบหรือสร้างเป็นแบตเตอรี่แพ็คตัวนี้นะฮะมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้ผมเลือกเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18650 ทั้งหมด 15 เซลล์ แล้วก็ bracket สำหรับงานแบตเตอรี่ 18650 ซึ่งใช้ตามจำนวนแบตเตอรี่ที่เราจะทำการประกอบหรือติดตั้ง เขาก็จะมีหน้าที่ในการล็อกแบตเตอรี่ให้อยู่ในตำแหน่งและไม่ขยับเขยื้อนเว้นช่องไฟสม่ำเสมอ เพื่อทำให้แบตเตอรี่สามารถระบายถ่ายเทอากาศ หรืออุณหภูมิของแบตเตอรี่ได้ดีครับ ก็นำมาทำการประกอบให้ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการ ต่อไปก็ใช้สติกเกอร์ 18650 มาทำการติดตั้งตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ป้องกันเวลาเราทำการ spot welding ครับ หรือทำการเชื่อมจุดนั่นเอง ก็นำแบตเตอรี่นะครับทั้งหมดมาทำการติดตั้งลงใน bracket ขนาน 5 เซลล์อนุกรม 3 เซลล์เพื่อให้ได้แรงดัน 12 โวลต์ครับ การขนานแบตเตอรี่เราจะได้ความจุของแบตเตอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นหรือ แอมป์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ส่วนเครื่องเชื่อมจุดก็จะมีทั้งรูปแบบ USB ซึ่งเป็นแบบพกพาขนาดเล็กใช้งานได้ดีครับตัวนี้ หรือจะใช้เป็นเครื่องใหญ่ใช้ไฟ 220 โวลต์ AC เลยก็ได้เช่นกัน อุปกรณ์จำเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะฮะสำหรับการแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียม 18650 หรือแบตเตอรี่อื่นๆ นั่นก็คือลวดนิกเกิลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดนิกเกิลที่ใช้ในงาน spot หรือเชื่อมจุดนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการติดตั้งวงจรป้องกัน BMS สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียม 18650 ครับ ผมก็จะใช้โมดูล 3S 40 แอมป์ ในแบตเตอรี่ชุดนี้ครับ ก็ทำการเชื่อมจุดเหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ ทำการ วัดว่าแรงดันแต่ละเซลล์แต่ละชุดเท่ากันหรือไม่ หลังจากได้ทำการวัดดูแล้วนะครับ แรงดันแต่ละเซลล์มีแรงดันที่เท่ากัน แรงดันรวมก็อยู่ที่ 11.47 โวลต์ นี้เป็นแรงดันที่ยังชาร์จไม่เต็มครับ แล้วก็ทำการติดตั้งแจ็ค connector XT60 ซึ่งผมจะใช้เครื่องพิมพ์ 3D หรือ 3D Printer นะครับ ในการพิมพ์กรอบหรือเคสของแบตเตอรี่ตัวนี้ขึ้นมาครับ เราก็นำแบตเตอรี่นะครับมาติดตั้งลงในเคส และผมก็จะใช้แผ่นอะคริลิกขนาด 2 มิลนะครับ มาทำเคสด้านข้างเพื่อตกแต่งให้แบตเตอรี่ตัวนี้ดูสวยงามมากขึ้นครับ และนี่ก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกใสที่ตัดขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อย ซึ่งก็นำมาทำการติดตั้งเข้ากับเคส พลาสติก ABS ครับ โดยใช้น้ำยาประสานอะคริลิกในการเชื่อมต่อระหว่างอะคริลิกแล้วก็พลาสติก ABS การงอแผ่นอะคริลิกหรือดัดงอนะครับ ก็ใช้ไดร์ลมร้อนหรือ Hot Air ในการดัดงอแผ่นอะคริลิกใสครับ ก็จะสามารถดัดงอและขึ้นรูปได้ง่าย หลังจากดัดงอได้ตามรูปที่ต้องการแล้วก็ใช้น้ำยาประสานอะคริลิกในการเชื่อมต่อระหว่างบล็อก ABS แล้วก็บล็อกอะคริลิกเข้าด้วยกัน ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กที่แปลงแรงดันจาก 12 โวลต์ DC มาเป็น 220 โวลต์ AC ซึ่งตัวนี้มีกำลังวัตต์ power สูงสุด 150 วัตต์ครับ ก่อนอื่นเลยก็จะทำการรื้อ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ออกมาครับ เพื่อทำการติดตั้ง connector XT60 อุปกรณ์ชิ้นนี้ผมได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าใครอยากดูการทดลองของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้ หลังจากทำการรื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการติดตั้ง connector XT60 ที่ ด้าน USB ครับ เขาก็จะมีช่องว่างให้สามารถติดตั้ง connector XT60 ได้ เมื่อทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยก็นำ connector XT60 มาทำการติดตั้งครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็นำตัววงจร USB 5 โวลต์มาทำการติดตั้งเข้าเหมือนเดิม แล้วก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟบวกลบ เมื่อเราทำการติดตั้ง connector XT60 ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็สามารถนำอุปกรณ์ทั้ง2ชิ้นนำมาทำการประกอบร่างหรือเชื่อมต่อเข้ากันได้ ซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งแปลงแรงดันไฟเป็น 220 โวลต์ AC และไฟ USB 5 โวลต์ เวลาใช้งานก็นำอินเวอร์เตอร์มาทำการเชื่อมต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่ครับ ถ้าเราต้องการใช้เฉพาะตัวพอร์ต USB ก็สามารถวางในแนวนี้ได้ แต่ถ้าเราต้องการใช้ทั้งสองแบบนะครับ ก็วางแนวตั้งแบบนี้ หรือต้องการใช้เฉพาะไฟแรงดัน 220 โวลต์ AC ก็วางแนวนี้ การทดลองใช้ไฟที่แปลงแรงดันจาก 12 โวลต์มาเป็นไฟ 220 โวลต์ AC ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอด LED ที่ใช้แรงดัน 220 โวลต์ AC หรือไฟบ้านนั่นเองครับ พลังงานของแบตเตอรี่ชุดนี้ซึ่งเป็นพลังงานรวมที่ 200 วัตต์ครับ ถ้าเราเปิดใช้กับพัดลมที่กินพลังงาน 50 วัตต์ ก็จะเปิดได้เพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเราเปิดใช้กับหลอด LED ที่กินพลังงาน 10 วัตต์นะครับ เขาจะสามารถจ่ายพลังงานให้กับหลอด LED ตัวนี้ได้ยาวนานประมาณ 20 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับสำหรับพลังงานที่มีในชุดแบตเตอรี่ชุดนี้ครับ ต่อไปเป็นการทดลองใช้ตัวพอร์ต USB 2.4 แอมป์นะครับ แล้วก็นำอุปกรณ์ที่ใช้แรงดัน 5 โวลต์มาทำการเชื่อมต่อชาร์จได้เลยครับ ซึ่งจากการทดลองใช้งานก็สามารถทำงานร่วมกันได้ดีนะครับ ทั้งตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วนะครับ สนใจอุปกรณ์ที่นำมาประกอบเป็นชุด Power Station ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ และสำหรับอุปกรณ์ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ชาร์จ 12.6 โวลต์ที่สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมทั่วไปนะครับ มาทำการเชื่อมต่อชาร์จ โดยแน่นอนว่าแบตเตอรี่ที่ผมได้ทำการออกแบบนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต connector XT60 ซึ่งเวลาเรานำอะแดปเตอร์มาชาร์จนะครับ เราก็ต้องทำการดัดแปลงให้เป็นสายชาร์จ XT60 เช่นกันครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วสนใจอุปกรณ์ที่ผมนำมาประกอบเป็นชุดแบตเตอรี่ตัวนี้ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ